สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมมีเรือ พิสดารมาให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับ พิสดารยังไง เดี๋ยวเรามาเจอ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลำนี้มันพิสดารมันพันลึกยังไงนะครับ เรือรุ่นนี้นะเป็นเรือมาจากค่าย Seadoo นะครับ เป็นเรือรุ่นพิเศษ ถามว่าพิเศษยังไง คือเรือเฮี้ยนี่นะแม่งสามารถยืนได้เว้ย นั่งก็ได้ หรือมึงจะนอนกันก็ได้ไอ้เฮี้ยคือบอกเลยว่านี้แม่งเจ็ตนอนชัดๆเลยไอ้สัตว์ คือบอกเลยว่าใครได้ไปนะแม่งโคตรแบบว่าไฮโซอะลำนี้แม่งไฮโซสุดๆ คือมึงซื้อหนึ่งลำนะครับ มึงจะได้เล่นเรือถึงสองแบบด้วยกัน คือหนึ่งเรือยืน เรือยืนนะครับ เรือยืนนี่ยืนขับได้เย็ดเข้นะครับ อีกหนึ่งที่คุณจะได้ไปคือเรือนั่ง แล้วมันจะนั่งยังไงครับพี่คุ้งขัดสมาธิเหรอไอสัตว์จะขัดสมาธินั่งก็ได้นะเออแต่เดี๋ยวมันมีเบาะเว้ยงงดิใครที่ไม่เคยเจอนะ ไม่เคยเห็นนะ บอกเลยแม่งแบบตะการตามากนะครับอ่ะมิสเตอร์สมีหารนี่ครับมิสเตอร์สมีหาร อ่าตอนอยู่ญี่ปุ่นชื่ออาสุจิคารุอึ นะครับ แล้วก็ตอนหลังไปอยู่พนมเปญนะครับ ชื่อมิสเตอร์สมีหารหรือสมานหีนี่เอง เอ้าทำเป็นเรือนั่งให้เพื่อนๆเขาดูหน่อย เยสมันมีเบาะครับเพื่อนๆมันมีเบาะซ่อนอยู่ข้างใน เออ มันมีเบาะซ่อนอยู่ในคอเว้ยเฮ้ยนะ ตอนนี้นะ มันเป็นเรือยืนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราทำปุ๊บ เฮ้ย นั่งซะงั้นแฮนด์ปรับได้ด้วย เยดเค มึงจะไปหากันแบบไหนเนี่ยที่ไหนไม่มีอีกแล้ว นานๆจะมีหลุดเข้ามาสักทีนะครับ เรือลำนี้นะมาจากค่าย Seadoo นะครับ เจ้าตัวนี้เขาเรียกว่า สาม ดี สาม ดี คืออะไรมันนั่งได้ถึง สาม แบบนะครับ คือแบบที่หนึ่งก็เมื่อกี้คือเรือยืน นะครับ แบบนี้คือเรือเอ่อคือแบบที่สอง และแบบที่สามคือมันมีเบาะอีกรุ่นหนึ่งคือเบาะพิเศษ อันนั้นต้องซื้อแยกเว้ย แล้วก็มานั่งกันตรงนี้ นั่งขับเลย นั่งขับเลยนะครับ นั่งขับแบบรถโกคาร์ทแบบรถยนต์นั่นเองนะอ่ะลองเก็บให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าเขาเก็บกันยังไงนะครับ เจ้า Seadoo สาม ดี นี่นะ มันมาเอ่อมันมันมันผลิตมาโดยความคิดของวิศวกรของ Seadoo ว่า เอ๊ะทำยังไงให้เรายืนไปได้ พอเราเมื่อยเราจะทำยังไง เราก็ทำเก้าอี้หรือทำเบาะไว้นั่งขับเวลาไปไกลๆนะครับอ่าอย่างเรือยืนนะครับ เรือยืนนะที่เขาผลิตกันทั่วไปก็คือยืนได้อย่างเดียว คือมึงจะไป touring ไปอะไรกับเพื่อนๆไม่ได้เลยนะครับ คือ feel มึงยืนกันอย่างเดียวเลยนะ เวลาไปไกลๆแม่งเมื่อยบอกเลยเมื่อยมาก แต่เจ้าตัวนี้นะครับสามารถยืนได้ ขาไปยืนเว้ย ขากลับเมื่อยทำไงอะลำบากเพื่อนต้องลากกลับเหรอ ไม่ใช่ครับ เอาเบาะออกมาแล้วนั่งขับกลับทันที แล้วท้องเรือตัวนี้นะออกแบบมาพิเศษเลยนะครับ เป็นเรือยืนไซส์ใหญ่นะครับ เป็นท้องเดียวกับเจ้า เอ็กซ์ พี เก้าห้าหนึ่ง ท้องเดียวกันเป๊ะ บอกเลยว่าการเลี้ยวเข้าทุ่นนี่ดีมากๆนะครับ การตัดคลื่นสุดยอด บอกได้เลยว่าเจอคลื่นลูกใหญ่ๆเนี่ยมึงโดดกันเลย มึงโดดขึ้นไปเลยเฮียสามสี่ห้าเมตรมึงโดดกันเข้าไปรับรองตกลงมาตกน้ำแน่นอนถ้าโดดสูงขนาดนั้นไอ้เหี้ยเอ้าเห็นไหมเนี่ยมันโอ้โหเรือแม่งอลังการเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์มาดูเครื่องยนต์กันครับ มาโอ้โหเครื่องยนต์แม่งสุดยอดเป็นเครื่องยนต์นะครับสองสูบสองจังหวะแปดร้อยซีซีหัวฉีดไอ้เหี้ยมันเป็นนวัตกรรมของเครื่องสองจังหวะที่เป็นหัวฉีดบอกเลยว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เมื่อในอดีตงงเดมึงอย่างงงมึงลองย้อนกลับไปเมื่อปีศูนย์สี่ลำนี้นะครับ ปีศูนย์สี่นะเรือแม่งใหม่มากดูเครื่องยนต์เดิมๆครับ ใหม่กริบเลยใหม่สุดๆดูถังดูโฟมขาวจั๊วะเครื่องนี่เนียนเปี้ยแน่นปึกอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่อง อ่าอ่ะ โอ้แม่เจ้า โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด พระเจ้าจอร์จมันยอดมากไอสัตว์เสียงแม่งนิ่มเงียบกริบเลยบอกเลยว่าลำนี้สมบูรณ์สุดๆนะครับใครอยากได้นะ จัดไปผมบอกเลยนะลำนี้แม่งสวยมาก สวยมากๆเลยนะครับผมเอ่อ นำเรือเข้าจากญี่ปุ่นเนี่ยผมบอกเลยว่าผ่านมือผมเนี่ย เป็นพันลำนะครับเป็นพันลำนะแต่ผมบอกเลยว่าเรือรุ่นนี้ นะครับกับลำนี้เนี่ยผมว่าลำนี้แม่งสวยที่สุดแล้วที่ผ่านมือผมมานะครับผ่านมือผมมาเนี่ยรุ่นนี้โอ้โหหลายสิบลำมากแต่ผมกล้าพูดเลยว่าลำนี้สวยที่สุดนะครับลำนี้สวยที่สุดหาสวยนี้ผมว่าหายากนะอ่ะเดี๋ยวเราลงน้ำดูกันเลยดีกว่าว่ามันวิ่งเป็นยังไง มา บอกเลยมันถ่ายคลิปได้ไม่ได้ยาวอะไรบ้างเลย อ่ะลองดูก่อน ดีก่อนเดี๋ยวลงน้ำได้ครับ นี่ครับนี่เรากันไปกันแบบเรือยืน อลังการมากนิ่มเนียน วิ่งดีมากๆ สุดยอดเลย โอ้โหที่โคตรแรงอ่ะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เฮียมันโคตรแรง วิ่งปิวเลยอ่ะ นี่ครับ นี่ครับมากับ ช็อตแรกนะเป็นช็อตเรือยืนนะครับนี่ ยืนขับครับ โอ้ สุดยอดเลย เป็นเรือยืนที่สมบูรณ์มากนะครับคือเลี้ยวเข้าทุ่นได้ดีนะ ทรงตัวดี มือใหม่นะครับมือใหม่ที่ไม่เคยขับเรือยืนเลย ผมกล้าพูดเลยว่าซื้อลำนี้ไปยืนได้แน่นอน ยืนได้แน่นอนอ้าวลองปรับเบาะนั่งให้เพื่อนๆดูหน่อยดิ ลองปรับเบาะนั่งให้เพื่อนๆดูหน่อยซิว่ามันมันขนาดไหน นี่ครับปึ๊บ สุดยอดเครื่องสมบูรณ์มากๆเลย นะครับบอกเลยว่าลำนี้สมบูรณ์มากๆเครื่องเป็นไงนิ่มเนียบเงียบอือหือไอ้แม่งแรงเว้ยเบนซ์ นี่ครับมิสเตอร์สมีหารบอกแรงมากๆเลยพี่ จัดไปปรับแฮนด์นี่ครับปึ๊บ เข้าล็อกโอเค โอ้ ว้าวเป็นเรือนั่งก็ขับดีใช่ย่อยโอ้โห โอ้โหลำนี้แม่งสมบูรณ์จัดเลยแหละ อ่ะเพื่อนๆคนไหนอยากได้เป็นเจ้าของจัดไปครับ เอาไปถูกๆกับเรือปีศูนย์สี่ นะเป็นเรือนะครับ ทรี ดี นะนั่งได้ยืนได้และนอนขับก็ได้ เออเอาไปถูกๆ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท เก้าหมื่นเจ็ดพัน เย็ดเป็ดมึงได้เรือสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลำนี้นะผมให้สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครมาดูบอกไม่ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมแจกค่ารถให้แถมค่าน้ำมันให้แม่งสวยจริงใหม่จริงนะครับถังขาวจั๊วโฟมขาวจั๊ว โอเคแจ๋วเลย เฮ้ยเรือแม่งดีมาก สุดยอดครับอ่าถ่ายดูใกล้ๆหน่อยซิว่ามันนั่งกันยังไงโอ้โห นี่โอ้โหแม่งเจ๋งว่ะ โอ้โหมันนุ่มมากแล้วก็รูปทรงสวยสีสันสวยงามนะครับกาบเกิบเรือดีมากๆเลยอ่ะขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะลำนี้นะครับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทใครพร้อมมารับตัวกลับบ้านได้เลย ใครพร้อมมารับตัวกลับบ้านได้เลยนะครับอ่ะ จัดไปก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับถ้าใครอยากได้เรือดีๆเรือสวยๆก็ติดต่อกันเข้ามาเลยยังมีเรืออีกหลายลำเลยให้เพื่อนๆเลือกชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ